ไป
อากูลาบดีกากงกวงกากงกวงอากามาลีกันลาบดีกากงกวงกากงกวง
เอา
อาซีมีดากระดาวกันลาบดีกากงกวงกันลาบดีโอ้ยสบายเลยนะ
เออ
อากูลาบดีกากงกวงกากงกวงอากามาลีกันลาบดีกากงกวงกากงกวง
นั่นละ โอ้ยมีหอยแมงเมา
อาซีมีดากระดาวกันลาบดีกากงกวงกันลาบดีอามีลีนา
อันนี้แม่เป้ง
กันหลอกกันเลยกันเลยยังไงวะ
สูงกว่านี้สูงกว่านี้
อากูอะไรยังไงวะ
สูงอีก
กันหลอกกันเลยกันเลยเลยวะ
กะโหลกกะเลก
อากูลาบดี
อุ้ยทำดีมาก
ไอ้ปุ๊บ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 
อากูลาบดีกะกงกวงกะกงกวงอากามาลีกันลาบดีกะกงกวงกะกงกวงอาซีมีดากะดาวกันลาบดีกะกงกวงกันลาบดี
จะว่าไป คือแม่งเมานี่ล่ะ เต้นให้ถือเขาเต้นให้ถือเขา
อามีลีลาโซโล
สโล มีการบอกสโลอีก
ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจคอนเสิร์ตและไปละมาครับวันนี้เข้ามากับทีมงานของเขาครับ
โอ้โห
อาจารย์น้องตีผมด้วยน้องนางแดนเซอร์ครับผมวันนี้มาเป็นทีมเลย
โอ้ ยไม่กองดากใช่เพิ่น
อากูลาบดีกากงกวงกากงกวงอากามาลีกันลาบดีกากงกวงกากงกวงอาซีมีดากะดาวกันลาบดีกากงกวงกันลาบดีอามีลีนา
อ่ะลบมาลบมาวันนี้ เนี่ยพูดเต้นให้พร้อมกันเนี่ย
อากูลาบดีกากงกวงกากงกวงอากามาลีกันลาบดี
โอ้ทำดีมากเลย โอ้โห
กากงกวงกากงกวง
เอาเรียกแถวหน้ากระดาน
อาซีมีดากะดาวกันลาบดีกากงกวงกันลาบดีอามีลีนา
สูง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 
อ้าวกันหลอกกันเลยกันเลยยังไงวะ
กะโหลกกะเลกพ่อ
อากูอะไรยังมีนะ
เออ
กันหลอกกันเลยกันเลยยังมกรา มืออื่นก็วันอาทิตย์
โอ้ยมันอาทิตย์มืด
อากูลาบดีกากงกวงกากงกวงอากามาลีกันลาบดีกากงกวงกากงกวง
หูก็อย่าดีแท้
อาซีมีดากระดาวกันลาบดีกากงกวงกันลาบดีอามีลีนาว่าจบแล้วค่ะ
อุ้ยคือจบปะ แล้วคือลองจบมือนี่
จบเสย ปาด
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ปาด
เก่งเว้ย
มากไม่ความสามารถ
หลายหลายความสามารถ
ลองในบอเพลงสากลเพลงฝรั่งนั่น
ได้เบิดค่ะ
ในลองสักท่อนสิ
ให้อย่าง
เพลงสากล คือจังซ่อมบี้ไปยังสัน
โอ้ย
เขามีเพลงเป็นของเจ้าของเขาแต่งเองร้องเอง
ลองได้บอ เพลงอะไรทำไมไม่รู้
นี่ บอกพี่น้องไปที่ละเพลงแต่งเองนั่น
เพลงอะไร
อ๋อ ฝากเลยนะคะฝากพี่น้องปองหมายหลายๆผู้หลายๆคนนะคะ
เออ
อย่าลืมของไปฟังเพลงหนองแหลนะคะ
เพลงหยัง
มันธรรมดาที่ไหนล่ะนะคะ
ฮะ
มันธรรมดาที่ไหนล่ะ
มันธรรมดาที่ไหนล่ะเอาอยาก
ลอง
เมนค่ะ
ฟังอยากฟัง
เล่นได้ค่ะผัวขา
โอ้ย ผู้ใดผัว
ใส่ผัว
1 2 3 4 5นี่ล่ะ
โอ
โอ้ย้ ผู้ใดผัวหลวง
ผู้เป็นผู้ใหญ่ๆแน่
<laughs> อาจารย์เพี้ยวตีโอ้ย
ผัว
มามันธรรมดาที่ไหนล่ะ
กับผลงานเพลงมันธรรมดาที่ไหนล่ะแล้วไปละมากับผัวของเขาทั้งหลาย
โอ้ ทีมงานผัวหลวงแบน
ฝากกันนะคะ
เพลงนี้เขาแต่งเองร้องเองนะคะอยากให้ทุกคนได้ฟังมากร้องเพราะเสียงดีเสียงใส
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ถ้าไม่โอกาสก็จะอมให้
ขอบคุณค่ะ
มันธรรมดาที่ไหน ล่ะ มันธรรมดาที่ไหน ล่ะ
พวด
มันธรรมดาที่ไหน ล่ะ
เออ
มันธรรมดาที่ไหน
เออมวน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 
ล่ะโซโล่
โอ้ย
ลองท่อนเดียวโซโล่
คือโซโล่ไว้แท้ อุ้ยข่อยว่าทอนต่อไปต้องมีเหตุผลต้องมวนแน่นอน
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้แค่น้ำจิ้ม อ้าวโชว์ท่อนต่อไปเลยค่ะ
มันธรรมดาที่ไหน ล่ะ มันธรรมดาที่ไหน ล่ะ
เดี๋ยว
มันธรรมดาที่ไหน ล่ะ
เออ
มันธรรมดาที่ไหน ล่ะโซโล่อีกอ่ะ
อ๋อ เป็นย่อยเป็นย่อยเป็นขอย่อย
1.1 1.2
แมนบางอัน 1.1 อันนี้ 1.2 1.3 ต้องมีอะไรดีๆแน่นอนท่อนฮุกท่อนฮุก ขอฟังท่อนฮุกหน่อยค่ะ
มันธรรมดา
โอ้ย
โอ๊ย
กูว่าบ่ได้เป็น น้ำเพลงดอก
ไม่ก็ยังเหรอ
กูว่าเป็นน้ำมึงนั่นแหละ
ไปถามเนี่ย
มึงทำ
ก็
แตงได้คำเดียวดิบอกมันธรรมดาที่ไหนล่ะดิบอก
เอากระแตงมองหันนี่เนาะ
มึงบ่ธรรมดาอีหลีแหละ
เอาพจังห้องน้ำบ่ยาก
บ่ธรรมดาอีหลี บ่
แต่งเพลงได้เนาะ
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนด้วย